วันนี้เรามาทำอะไรเนี่ย
วันนี้เรามาลองรถ Isuzu V-Cross ครับ
อ๋อแน่นอนผมหยอกเล่นครับวันนี้เรามาอยู่ที่สนาม8 สปีดปากช่องเขาใหญ่เนี่ยแล้วบอกเลยว่าเรามาทำงานทดสอบ
ครับผม ครับ
New Isuzu V-Cross 4x4 Unlock the Master Spirit
อัน สปิริตครับผม
ต้องบอกอย่างนี้ครับ
วันนี้เรามาลองกันว่าเราจะเป็น master ด้านการขับรถขับเคลื่อนสี่ล้อหรือเปล่า สถานีแรกเนี่ยเป็นเนินสลับนะครับ อันนี้เราทำมาให้มันมีความสูงประมาณหนึ่งนะครับ
อ่า อ่าฮะ
ก็มันจะเกิดอาการล้อลอยนะครับ
อืม
จากการที่ปีนข้ามเนินสลับ สถานีนี้คือเดี๋ยวเราจะได้ลองตัว rough terrain กัน เพราะว่าจังหวะที่ล้อมันลอยเนี่ยมันจะเกิดอาการมีรถดิ้นนะครับ จะรู้สึกได้
อ่า
แต่ว่าถ้าเราใช้ rough terrain เนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันไปง่ายขึ้น นะครับ
คือช่วยในการขับเคลื่อนให้ดีขึ้นและสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นในการใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ
ไปครับคุณผู้ชมครับออกตัวแล้วครับอยู่ที่เกียร์หนึ่งเราก็ไปเรื่อยๆครับ ช้าๆนะครับ ความเร็วก็ไม่รอบเครื่องยนต์ก็อยู่ที่ประมาณ1,000 รอบสบาย
ครับเนี่ยครับมันจะเกิดอาการเนี่ย
ๆอ่า
รถมันจะดิ้นนะครับ เนื่องจากล้อมันลอยนะครับ
อ่า
เราลองหยุดรถแล้วลองกด rough terrain หมด
แล้วทะเลโหมดปุ๊บ โอ้ ประมาณ1,000 รอบนะ
ครับผม
ปึ้งไปเลยเนี่ยคุณผู้ชม
ใช้รอบไม่ต้องสูงครับ ไม่ต้องปั่นเยอะ
diff lock ก็ยังไม่สามารถไปได้นะต้องใช้ rough terrain ก็ไม่ช่วยนะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้ยังอยู่ใน rough terrain อยู่
ทางด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น เนินชันนะครับ
เนินชัน
ก็ จริงๆวิธีการขับนะครับ ไม่ยากก็ใช้เกียร์หนึ่งนะครับขึ้นไปด้วยรอบสัก1,000
ครับ
ถึง 1,500 รอบนะครับ
ครับผมไปเลยนะครับคุณผู้ชม
ครับผม ตัวหน้าจอเองก็มีหน้าจอที่ใช้สำหรับแสดงองศาด้วยนะครับ
สงสาร
เวลาที่รถมีอาการปีนไต่นะครับ
อ้าว
หรือเอียงนะครับก็สามารถดูสถานะของรถได้ว่าตอนนี้รถเราเอียงอยู่กี่องศาแล้วนะครับ
ครับ ครับ อื
รวมไปถึง
ม
ล้อหน้านะครับพวงมาลัยเราอยู่ในทิศทางไหนเราหันพวงมาลัย
อืม
ล้อหน้าไปด้านขวาด้านซ้ายก็จะมีแสดงตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
อื ม
ครับ
รอบเครื่องยนต์ก็ไม่เกิน500รอบสบายๆครับคุณผู้ชม ประมาณชันประมาณ กี่องศาเมื่อกี้นี้
ประมาณ 20 ครับ 20
20 องศา
ไม่ชันมากเท่าไหร่นะครับ
อืม
เดี๋ยวตรงด้านหน้านะครับที่เห็นไกลๆนั้นก็จะเป็นสถานีที่จะได้ทดสอบระบบ
ครับ
Rough Terrain ในกรณีที่รถเราเนี่ย ติดหล่มนะครับล้อ
อ่า
อยู่ในลักษณะที่ลื่น 3 ล้อนะครับ
อืม
แล้วลองให้ Rough Terrain ช่วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ปิด Rough Terrain แล้วเข้าสถานีนี้ก่อนนะครับลองดูว่าถ้าไม่มี
ครับผม
Rough Terrain เนี่ยเราจะติดไหมนะครับ
อืม
ข้างหน้าจะลึกนิดนึงนะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้เราล้อเรา
อยู่ในลมนะ
อยู่ในหล่มและ3ล้อนะครับ
สามล้ออีกล้อหนึ่งฟรีคือเป็นล้อซ้ายหลัง
ใช่ครับ
เราไม่ได้ใส่ดิฟล็อกด้วยเราลองดู
อ๋อครับ เราลองเหยียบมันจะเกิดอาการดิ้นนะครับ
ไม่ไปนะคุณผู้ชมเนี่ย
แล้วรถมันก็จะปัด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 
ปัดไปปัดมานะคุณผู้ชมไม่ไปนะ ก็เด้งขึ้นมาเว้ย
พอปั่นเยอะๆมันขึ้นได้
อ๋อปัดเยอะขึ้นได้
ปั่นเยอะๆมันขึ้นได้แต่ว่ามันมีความอันตรายกับตัวยางเราเนาะเพราะว่ายางมันปั่นเยอะๆมันก็ อาจจะมีความเสียหายเนาะหน้ายางอะไรเงี้ยครับ
แต่อยากให้ขึ้นง่ายกว่าเดิม
ใช่ครับถูกต้อง
ง่ายกว่าเดิมแล้วก็ใส่ rough terrain ลงไป
rough terrain
กด rough terrain ครับคุณผู้ชมพอกดแล้วสีจะขึ้นอย่างนี้ครับแล้วก็เดินคันเร่ง
ครับผม
ความเร็วก็ไม่
แค่ประมาณพันนิดๆก็ขึ้นแล้วเนี่ยครับ
พัน โอ้โหง่ายๆมากเลย
ครับ
แต่ตอนที่ตอนขึ้นมาเมื่อกี้นี่มันขึ้นยากนะตอน diff lock อ่ะ
ใช่ครับ
มันก็ยังปั่นยังดิ้นอยู่แต่พอใส่ rough terrain ไปปุ๊บโอ้โหง่ายมากเลย โอ้เทคโนโลยีนี้ถือว่าอัจฉริยะนะคุณผู้ชมนะ
ครับมันทำให้เวลาเราขับเคลื่อนรถขับเคลื่อนสี่ล้อมัน smooth ขึ้นง่ายขึ้นครับ
เมื่อกี้เราได้ลองเห็นชัดเลยนะ เห็นชัดเลยตอนนี้